สวัสดีครับ รายการร้ายสาระมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> รายการส่องพระ แล้วก็ขี้โม้ในยามเช้าๆนะครับ แล้วก็มีเสียงนกเสียงกาเสียงไก่รบกวน <laughs> เวลาขี้โม้อีกนะครับ วันนี้นะครับผมมาชมเหรียญนะครับเกจิแห่งจังหวัด ระยอง อีกสักเกจิหนึ่งนะครับ ฟับ วัดมาบข่าปี 2518 นะครับ ก็ เหรียญนี้นะฮะก็เป็นเหรียญของหลวงพ่อชื่นนะฮะวัดมาบข่านะฮะ สร้างปี 2518 นะครับเนื้ออัลปาก้า <laughs> เรียกถูกไหมเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็ หลวงพ่อชื่นนะฮะก็เป็นเกจินะฮะที่มีชื่อเสียง ในจังหวัดระยองนะฮะ ชาวอำเภอมาบตาพุดก็หรือคนในพื้นที่ก็จะรู้จักกันดีนะครับ ท่านก็เรียกอะไรนะ เป็น เกจินะหรือเป็นหลวงพ่อ เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงมาก่อนหลวงปู่ทิมนะครับ นะครับเป็นเกจิยุคเดียวกันกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าคนพื้นที่บอกว่า หลวงพ่อชื่นเนี่ยนะฮะ โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงมาก่อนหลวงปู่ทิมประมาณสัก เกือบ10 ปีมั้งเนาะ เกือบ10 ปีนะฮะมีชื่อเสียงมาก่อนนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็สร้างมาเยอะนะครับสร้างมาเยอะนะครับท่านสร้างมาเยอะดังนั้นก็ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่ นะครับ คนในพื้นที่ก็มีแล้วก็ เรียกไงนะ ต่างหวงแหน เพราะว่าเป็นพระที่ มีประสบการณ์อีกรูปหนึ่ง นะครับ ในเขตพื้นที่ ของจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ คนในพื้นที่ก็มักจะ แขวนนะฮะขึ้นคอพึ่งพุทธคุณนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยได้ เขาเรียกนะซื้อขายหรือไม่ค่อยมีวนเวียนในตลาดอะไรประมาณนั้นมั้ง ตามที่เขาเล่าว่านะครับ <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับก็ตามที่เขาว่านั่นแหละครับ ส่วนเหรียญนี้นะฮะปี 2518 นะฮะ ก็บางข้อมูลนะครับบางข้อมูลบอกว่าเป็นหลวงปู่ทิมร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกร่วมด้วยว่าอย่างนั้น นะฮะว่า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมปลุกเสกด้วยอันนี้ก็ข้อมูลก็ไม่รู้ว่า จริงแท้ประการใดนะครับเพราะว่าผมก็เกิดไม่ทันนะครับ ก็ตามข้อมูลเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ สำหรับใครที่ เรียกอะไรนะ อยากแขวน พระที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะฮะแต่ว่าพระเครื่องหลวงปู่ทิมราคาสูง นะฮะก็ลองมาดู เหรียญพระเกจิที่ ในยุคเดียวกันกับหลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็มีเขาเรียกนะข้อมูลนะฮะที่ ว่ากันว่าหลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกด้วยอันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งรุ่นหนึ่งนะที่ นำมานะครับเล่าสู่กันฟังนะครับใครที่มีอยู่นะครับก็ แขวนคอพึ่งพุทธคุณได้เลยนะครับนี่เหรียญแบบนี้สภาพเดิมนะครับสภาพเดิม สวยก็เลยเก็บเห็นนั่นแหละก็เลยเก็บมาด้วยนะครับแต่ก็ <laughs> คงจะไม่ได้แขวนนะครับเพราะว่า ก็น่าจะเก็บแหละครับผมคิดว่าน่าเป็นพระที่ น่าเก็บนะครับน่าเก็บ มากๆด้วยพศด้วยนะกึ่งเก่ากึ่งใหม่นะครับปี2518พศใช้ได้อยู่นะครับ น่าเก็บอยู่แล้วก็เป็นเกจิทางที่มีชื่อเสียงทางจังหวัดระยองด้วยนะครับส่วนพุทธคุณนะครับ ก็มีประสบการณ์หลายๆด้านนะครับเมตตาแคล้วคลาดนะฮะหลักๆก็ออกจากทางไปทางเมตตาแคล้วคลาดซะเยอะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนราคานะครับราคานี่ ไม่รู้เรื่องราคาเลยแต่ดูสืบๆดู ข้อมูลการซื้อขายคนอื่นกลุ่มอื่นที่เขาทำการปล่อยเช่า ขอเช่าและปล่อยเช่าเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับสวยๆก็ไม่เกิน1,000นะฮะซื้อขายกันจริงๆก็ไม่รู้กี่ร้อยเนาะ200-300นี่มั้ง ก็ถือว่าราคายังไม่แพงนะฮะราคายังไม่แรงนะฮะยังไม่เกินพันนะครับก็ใครเจอนะฮะก็ อยากเก็บก็ น่าเก็บนะก็น่าเก็บอยู่นะก็เก็บได้เลยเผื่อเคลียร์กองเจอเนาะ3องค์ร้อย5องค์ร้อย3องค์ร้อย4องค์ร้อยนะฮะก็เผื่อเคลียร์กองเจอนะฮะก็ เก็บได้เลยนะครับ ในส่วนของเหรียญหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่านะครับ ก็โอเคนะครับ รายการ ไร้สาระนะครับก็ ไม่ใช่พระลึกลับนะก็คงจะไม่สาธยายมากก็ถือว่านำมาให้ชมให้นำมาโชว์ <laughs> นำมาโชว์ให้ชมกัน นะครับ ก็คงไม่ได้พูดอะไรไปมากเพราะว่า ก็เป็นเหรียญที่รู้จักมักคุ้นกันดีอยู่แล้วนะครับ นะครับแท้ดูง่ายนะครับผม นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับผม ก็ชมพระใหม่พระเก่าเหรียญเกจิอะไร ผสมปนเปกันไปนะครับ ก็ เอาไว้เดี๋ยวหางบก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยหาพระลึกลับมาทำรีวิวเนาะมันค่อยน่าดูน่าสนใจหน่อยนะครับ อันนี้ก็ชมไปเพลินๆนะครับชมไปเพลินๆเผื่อใครมีเผื่อใครชอบนะครับ ในด้านของเกจิทางภาคตะวันออกอีก เกจิหนึ่งนะครับ ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะครับผม ก็ โอเคครับผมเจอกัน คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ